สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่องมหาศึกล้างพิภพ
ตอนที่
17 ค่ะ
เย้
ใช่แล้วทุกคน
หมูป่าเต็มเลยปะอาทิตย์ที่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้วคือไปเอาไข่
เออไปเอาไข่ในสักอย่าง
ถูกต้องแล้วก็ตอนแรกออกมาดูเหมือนจะง่าย แต่ว่าตัวแม่เขาก็กลับมาแล้วค่ะทุกคนตัวแม่เขากลับมา
เอาอย่างเปิดเผยมาก
ถูกต้องกลับมาแบบ
สุ่มเสี่ยง
เอาไข่คืนหรือเปล่า หรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันต่อนะคะ ทุกคนแต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ ใช่แล้วเราก็ยังมีช่องทาง Membership นะคะ สามารถสมัครได้เลยได้ดูคลิปก่อนใคร
คอนเทนต์พิเศษมากมายอยู่ใน playlist
ใช่จ้าแล้วเราก็ยังมีปุ่ม Super Thanks ด้วยนะ ใช่แล้วขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี WeTV ด้วยค่ะขอบคุณค่ะไปดูกันเลยจ้า เราจะได้ด่าหรือไม่วันนี้
ถูกต้อง
ตอนที่ 17
เงี้ยว
เอ้ย
แม่มา
ตัวแม่ตัวแม่
แย่แล้วมังกรเกราะเหล็กคลุ้มคลั่ง
ผมค้าง สั้น
มันรู้สึกได้มีคนเอาไข่ไป
คิดหนีเหรอ เฮ้ย
ไป
ว้าว
ไป ดูแล้วมันคงไม่ให้เราเข้าไปง่าย
มัน
คงเกิดอะไรขึ้นในรัง
ขัดขวาง
ของมังกร มันถึงได้รีบร้อนกลับไป
ๆสิ่งที่ทำให้มันรีบร้อน
ใคร
ไปก็มีแค่ไข่ที่มันเพิ่งจะวางไว้
ไข่ ไข่ไข่
จัดการศัตรูตรงหน้านี่ก่อน
โอ้เขาจัดการมันง่ายมากเลยฟิลเดียว
เออ โอ้ย ถอยไหม
มังกรเกราะเหล็ก
เฮ้ย ตึกจะถล่มแล้ว
ตามทันแล้ว ฐานยาว11 เมตร ระยะนี้ ไม่โดนฉันหรอก
คำนวณแล้วด้วย
ยังห่างอยู่51 เซน
เขาดูสบายใจมากอะ <laughs> หมายถึงว่าแบบ
อืม
ไม่กลัว พร้อมสู้
อ๋อแย่แล้ว
หนีเร็ว หลัวเฟิง
มันขึ้นมาได้สูงสุดแล้ว
เฮ้ยมันบินได้ไหมนะ มังกรกอเหล็กเนี่ย
อืม
อ๋อมันบินไม่ได้
ไม่ได้
แบบเดิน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 เอา
เหมือนจะคลาน
มึงถ้าบินได้คือหลัวเฟิงไม่รอดนะ
เออ มันต้องมีอะไรที่มันด้อยกว่าสักบ้างแหละ
อุ้ย
แต่กระโดดสูงด้วยนะ
<laughs> กระโดดกระโดดสูง
เหมือนก็อดซิลล่าเลย
ว้าย
เออ
อืม
มันยังไม่ยอมแพ้อีก สายตาของระดับบัญชาการเยี่ยมมาก
โอ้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 
ถึงฉันจะบินสูง2-3 พันเมตร
ห่วงไข่
แถมไม่มีสิ่งกีดขวาง มันยังเห็นได้อย่างชัดเจน คงต้องบินขึ้นเหนือเมฆแล้ว
เหนือเมฆ
มันจะมาทะลุฟ้าได้หรือเปล่า
ว้าย
ว้าย
เขาเรียกพวกลูก
อ่ะเอาวิ่งหนีไป
ฉันนี่โง่จริงๆท้องฟ้าที่เมืองสุสุสา
ฉันนี่โง่จริงๆ
เป็นอาณาเขตของสัตว์ประเภทบิน
เออ
มาเจอฝูงประหลาดบินได้พวกนี้
โอ้ย
มีหวังตายแน่
โอ้
โอ้ยโอ้ย
มีหวังตายแน่ไอหวังตายแน่
โดนกดสองทางแล้วทำไงดี
จริง
เวรละ
เวรแล้ว
เห็นแล้ว
ถ้าลดระดับลงก็ต้องเจอมังกรเกราะเหล็กถ้าไม่ลงไป ไอ้พวกที่บินอยู่มันก็จะจับได้ จำเป็นต้องลุยแล้วอ่ะ
จัดการใครก่อนดี
ว้า
ให้แดกกันเองไปก่อน
ยเออ
เออเอา ทีนี้หลัวเฟิงยังไงต่อลูก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แล้วถ้าไม่มีจานบินจะทำยังไงอ่ะ
อืม ตายนะโอ้ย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 
มันตะกายตึกมาแล้วโอ๊ย
โอ้ยไข่แตกหมดแล้วมั้ง
โอ๊ย อาจจะเกาะหนาให้โดนเกาะหนาก็เอาแบบไข่หุ้ม
กระเป๋าแบบ
โหไข่มันอาจจะเป็นแบบ
เออ
ไม่ใช่เปลือกไข่ไก่บ้านเราไง
ไข่มังกร
โอ้โห ดูมันกระโดดดิ
เฮ้ยน่ากลัวเหมือนก็อดซิลล่า
มึง ทำลายตึกสุด
ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็ไข่มันอะ
อุ้ยนางสไลด์สไลด์กระเป๋าเลย
โอ้ย เออสไลด์กับ
โอ้ย
มันโกรธอะดิ โอ้โอ้โอ้ร้องดังเลย
เรียกใครมาอีกไหมนี่
อาการบาดเจ็บกำเริบ
เอ้ากำเริบแล้ว
แต่ว่า ใช้อาคารนี้ซ่อนตัวได้ ลงไปซ่อนตัวที่จอดรถชั้นใต้ดิน คิดว่ามังกรเกราะเหล็กคงหาไม่เจอ ตอนนี้มันกำลังระดมสัตว์แถวนี้ให้มาตามจับ ผมจะ พักฟื้นบาดแผลที่นี่ไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร ตอนที่หนีจากการไล่ล่าดูเหมือนเมืองนี้จะมีอุโมงค์รถไฟใต้ดินอยู่ไม่น้อยเลย เป็นช่องอุโมงค์เล็กๆรูปร่างของมังกรเกราะเหล็ก เข้าไปไม่ได้แน่
อืม
ใกล้เกลือกินดาบแท้ๆเกือบจะเอาชีวิตมาทิ้งแล้วสิ โชคดีชะมัด ไม่ไกลจากนี่มีอยู่อุโมงค์นึง
ไม่นึกว่า จะมียอดฝีมือซ่อนตัวลับๆฉวยโอกาสตอนที่เรากำลังสู้ศึกใหญ่ขโมยไข่มังกรไป มีหน้ามันถึงได้ไล่ล่าจนสุดชีวิต
ตอนนี้ในรังของมันไม่มีอะไรแล้ว หมูป่าเพลิงสามเขาระดับบัญชาการ2ตัวตายแล้วส่วนตัวอื่นๆก็วิ่งหนีหางจุกตูด
ถ้ายอดฝีมือลึกลับคนนั้นมาร่วมมือกับเรา
อืม
โอกาสที่จะฆ่ามังกรเกราะเหล็กก็จะสูงขึ้น
คนล้วนทะเยอทะยาน เขาถูกสัตว์ประหลาดมากมายปิดล้อมแต่กลับหนีไปได้อย่างปลอดภัย แถมยังได้ไข่ไปอีก ฝีมือขนาดนี้ อย่างน้อยก็เทพสงครามชั้นกลาง
ยังไม่ถึงไหนเลยลูกเรายังเป็นเด็กจุ่ม
พี่หวัง ถ้างั้นเรา
เราโจมตีมังกรเกราะเหล็กบาดเจ็บแต่ว่ามันกลับไล่ล่าสุดชีวิตเพื่อไข่อาการบาดเจ็บต้องหนักแน่ๆ ถ้าแกะรอยตามเส้นทางที่มันไปต้องได้เจอตัวแน่
ได้
แผนการฝึกของนายน้อยครั้งนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์
โอ้ย
แต่ฝีมือนายน้อย พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ตรงไหน
แต่ก็ยังห่างไกลจากที่พ่อฉันต้องการ
อืม
พ่อกับแม่เป็นเทพสงครามผู้ทรงพลัง ฉันจะอ่อนแอได้ยังไง เออจริงสิหันย่านายบอกว่าหลัวเฟิงนั่น ปีหน้าเขาจะอายุ19แต่เป็นระดับแม่ทัพขั้นต้นแล้ว
หลัวเฟิงจะเทียบกับนายน้อยเวยได้ยังไง ความแค้นของทีมเขี้ยวพยัคฆ์กับเขาไม่ตายไม่เลิก ตอนนี้ทีมเขี้ยวพยัคฆ์เหลือแค่ผมคนเดียว
พวกมึงก็อวย
ไม่ว่าเมื่อไรผมก็ต้องจัดการเขาให้ได้
อีชายนายน้อยเกิน
น้อย
อ่ะอีนายน้อยมึงลองไปสู้ดิอ่ะ
ๆอ่ะมาละ
อ้าวหลัวเฟิง มึงออกมาเจอตัวดีเลยเนี่ย
เออ
โอ้ย
สายฟ้า
โอ้ย โอ้ย
หลัวเฟิง
รัวเฟิง
โอ้ย ลูกกูต้องไปทำกรรมที่ไหนมาเนี่ย
เออ
โอ้ย
อ่ะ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 เออ
มันมาขโมยไข่ไปอีกปะเนี่ย
เป็นไปได้นะ
พลิกแผ่นดินหากันแทบตายกลับหาไม่เจอ พอเลิกหาดันโผล่มาเอง
กลับมาให้ถึงที่
อ๋อ เป็นหลัวเฟิงนี่เอง
กินไวน์ด้วย
เจอกันแล้วนะ
อ่ะ
หัวหน้าทีมเขี้ยวพยัคฆ์
เออแล้วมึงเอาอุปกรณ์เขาไปทิ้ง
เออ
ฆ่าฉัน ถ้าไม่มีสามคนนี้อยู่ ฉันก็ไม่กลัวเขา แต่สามคนนี้ ชายผู้เฒ่ากับชายผิวขาวเป็นระดับแม่ทัพขั้นสูง
ใช่
ส่วนนายน้อยหลี่เว่ยถึงกำลังจะธรรมดา แต่เบื้องหลัง กลับน่ากลัวมากๆท่านทั้งสามหัวหน้าทีมเขี้ยวพยัคฆ์พวกเขาคิดจะทำอะไร พวกคุณคงดูออก ประเทศมีกฎว่า ห้ามบรรดาเหล่านักสู้เข่นฆ่ากันเอง
อืม
ผมไม่ขอให้พวกคุณห้ามเขา ขอแค่ ดูอยู่ข้างๆก็พอ
เคารพกันบ้าง
อย่าเข้ามายุ่ง
สักน้อยเด้อ
ขอแค่พวกเขาไม่เข้ามายุ่ง ฉันก็ยังพอไหว ตอนนี้รู้จักขอร้องแล้ว
อืม
แหมตอนที่ร่วมมือกับคนอินเดียแย่งงูปล้องดำสองหัวกับฉัน
ใครแย่งมึง
ทำไมไม่รู้จักคิด ตอนนั้น
หืม
ผมมีความแค้นกับทีมเขี้ยวพยัคฆ์ ไม่ได้มองภาพรวมเพราะงั้น งูปล้องดำสองหัว ไม่ใช่ของมีค่าอะไร ฉันไม่เคยสนใจมันอยู่แล้วล่ะ แค่ตอนนั้นนายดูถูกฉัน ก็เลยให้อภัยไม่ได้
อ้าว เอาก็มาสู้กันเลย
นายน้อยเวย
อืม
หุบปาก นายน้อยเว้ยนายก็เรียกได้งั้น
ฉันเป็นลูกเทพสงคราม ฉันจะเอาชิ้นส่วนสัตว์ประหลาดมากแค่ไหนก็ได้
โอ
อืม้
แต่ว่าที่ฉันชอบสะสมจริงๆ คือกะโหลกมนุษย์
เชี่ย
โดยเฉพาะนักสู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นอัจฉริยะเหล่านั้น
เป็นเฮียอะไรย่อ
เบียวชิบหาย
เออกลบ
ฉันฆ่านักสู้อัจฉริยะเหมือนนายไปหลายคน
อีนายน้อย
เหมือน
แล้ว
อ๋อเหรอ
เหมือนตัวร้ายช่องมากสีอะ
ว่ายังไง
แบบเหมือนคนประสาทอะมึงพูดไปเรื่อยอะ
ที่มันชอบทำท่าแบบเออ
อัจฉริยะที่เก่งกว่าฉันมีชีวิตอยู่
มึงจะสู้มึงก็สู้เลย
จริงมึงพูดทำไม
มาเดินวนลากดาบอยู่นั่นอะ
นายไม่รู้หรอก
สองสองสองในดาบ
ว่าอัจฉริยะ
อ่า อ่า
ที่ยอมทิ้งศักดิ์ศรี
อ่า
คุกเข่ากระดิกหางขอร้องความเมตตา
พูดไปเรื่อยอะเร็วๆสู้ก็สู้เลย
<laughs> มันสนุกจะตาย
ในกระเป๋ามีอะไร เมื่อกี้เทพสงครามหลีข้างกับหวังทงสู้กับ
โอ้ย
เอาละ
เจ้ามังกรเกราะเหล็ก เสียงดังสนั่นหวั่นไหว
เดี๋ยวมันเอาไปก็เป็นเรื่องเป็นราวอีก
ส่วนนาย
อืม
กลับโผล่มา จากทางเชื่อมอุโมงค์รถไฟใต้ดินกับสถานที่ต่อสู้ของพวกเขาพอดี
โอ้ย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 เขาเริ่มจุด
ฉวยโอกาสตอนชุลมุน
บินขึ้นฟ้าไปเลยได้ไหมอ่ะ
แอบเข้าไปรังมังกรเกราะเหล็ก เห็นนายลนลานโผล่ออกมาจากอุโมงค์รถไฟ ถึงขั้นลืมตรวจสอบบริเวณรอบๆคาดว่าคงจะรีบร้อนกลับฐานทัพเมืองแน่
เป็นเรื่องเป็นราวมาก
นี่นายขโมยสมบัติอะไร จากรังมังกรเกราะเหล็กมาล่ะ
เสือกอ่ะ
อืมสดจริง
<laughs> ไม่นึกว่านายจะเอาชีวิตน้อยๆมาถวายถึงที่
อืมอ่ะแต่ละคน
แถมเอาของขวัญชิ้นใหญ่มาให้ด้วย
อืม
เอาไงดี ถ้าฉันสู้กับพวกเขาคงต้องแพ้แน่ๆ แต่ถ้าฉันไม่สู้ คงจะเลวร้ายกว่าที่คิด
เทพสงครามมาได้ยัง
ลองพนันดู
อืม
สองคนนั้นอะ
ใช่แล้ว ในกระเป๋าใบนี้ มีไข่ของมังกรเกราะเหล็กอยู่ไข่มังกร
ไข่มังกร
อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
ราคาไข่มังกรคิดว่าคงรู้กันดี ราคาในท้องตลาดอย่างน้อยก็ 5,000 ล้าน แต่ในตลาดมืดสูงกว่ามาก
โอ้ย
อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
ผู้เฒ่ากับชายผิวขาวถึงฐานะพวกเขาจะไม่ต่ำต้อย แต่ทว่าราคา 5,000 ล้าน ก็สูงลิบลิ่ว ไม่มีทางไม่หวั่นไหว
ฆ่าเขาซะเอา5,000 ล้านมาแบ่งเท่าๆกัน
โอ้โห
<laughs> ฉันไม่สนเศษเงินขี้ประติ๋วนั่นหรอก แต่ไข่มังกรใบนี้ ถือว่าเป็นของรางวัล ที่ฉันมาหาประสบการณ์ที่เมืองสูง
มึงก็ขี้เคมเนาะ
งั้นก็มาเอาไป
โอ้
ยังไงดี มึงฆ่ากันเองหรือเปล่า นั่นไงกูว่าแล้ว
เท่ากันงั้นเหรอ
เรื่องเงินมันไม่เข้าใครใคร
เฮ้ย
คิดได้ถูก
แกวางกลไกไว้ในกระเป๋า
โดนเตะ
โอ้ยลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
แรง
ระดับแม่ทัพขั้นสูงอย่างแฮรอนก็ถูกแกตบตาเจ้าเด็กนี้ใช้ได้เลย แต่ว่า แค่กลไกพวกนี้ตบตาฉันไม่ได้หรอก
คุณคิดผิดแล้ว
มีอะไรอีก
ในกระเป๋าของผม ไม่มีกลไก
ใช้จิตจ้ะ
จับมา
อุ้ยถ้าเขารู้ว่าใช้พลังจิตมันใจนี่ปะ
มีอีกแล้ว
ขอบคุณนะ
แกเป็น นักอ่านจิต
เออ อยากให้ใครรู้ลูก
เป็นคนระวังตัวจริงๆขนาดอยู่ใกล้แค่นี้
จริง
ผมยังโจมตีครั้งเดียวไม่ได้ เพราะงั้นตอนที่คุณคิดว่าตัวเองชนะแล้ว ถึงจะจัดการได้
อีนายน้อยไม่เท่าไหร่หรอก
แก นายไม่ได้ทำอะไรฉัน ฉันไม่ฆ่านายหรอก
ดูสายตาแกสิ สมเพชคนอ่อนแองั้นเหรอ ไม่สิ ฉันเป็นอัจฉริยะ
อ่ะเอามึงลองสิอ่ะ
ทรงพลัง
เอาหน่อย
อ่ะลองดูลองดู
ไม่มีใครเก่งไปกว่าฉัน
อ่ะเอามึงลองสิ
เพราะงั้น แกต้องตายด้วยมือฉัน
สะดุดอะไร
โดนมีดโดนมีด
ไม่ต้องมาสงสารฉัน
เสียงต่อสู้เมื่อกี้ ต้องรบกวนสัตว์ประหลาดแถวนี้แน่
เออมึงก็รักษาชีวิตให้รอดแล้วกันอีนายน้อย
หลัวฟังฉันจะฆ่าแก
ลุกให้ได้ก่อน
อ่ะอย่าให้โดนสัตว์ประหลาดแดกก่อน
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะความเก่งของมึงอ่ะเอามาใช้ค่ะ
ตึม
ศูนย์การค้าเมือง 003 มี 5 ชั้น มังกรเหล็กครอง 2 ชั้น สัตว์ประหลาดหัวกะทิครอง 3 ชั้น ไข่มังกรเกราะเหล็กมีคุณค่าในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์สูง ราคาในตลาดมืดสูงถึง
โอ้ได้มาแล้ว
5,000 ล้านหยวน
5,000 ล้านหยวน
เย้ คุ้มค่าแก่การบ่นไปเมื่อกี้นะคะ
จริงทุกคน
เอาตัวไม่รอด
เฮ้ย
คนเดียวยังเอาตัวไม่รอด
ก็ขอบคุณนะที่หลัวเฟิงมีความฉลาด
ไปตามทางของมัน
ถูกต้องคือเขาอะยังไม่ได้ขึ้นระดับอะไรที่มันแบบสูงส่งมากมายแต่ว่า
อืม อือหือ
ด้วยความที่เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ประเมินสถานการณ์อะไรอย่างต่างๆได้ดีเนาะ
การได้ เก่ง มันเลยน่าจะทำให้มีแต้มต่อในการต่อสู้แต่ละครั้ง
เออ ใช่บวกกับความที่เขาเป็นนักอ่านจิตอะไรแบบนี้คือเรารู้สึกว่าเขาเข้ากับอุปกรณ์ของตัวเองได้ดีเหมือนการฝึกซ้อมหรือว่าอะไรอย่างนี้ของเขาด้วยแหละ
อืม อืม รู้ไง มันเลยรู้ว่าจะต้องใช้เมื่อไรแท็กติกนี้ใช้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ เออแล้วก็แบบรู้ว่าถ้าสู้ออกไปโต้งๆอ่ะมัน
มันจะไม่น่าจะรอดหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าเขาเก่งกว่าเรามากระดับมันคนละชั้นกันอะไรเงี้ยก็เลยเขาก็เลยใช้กลเม็ดหลอกล่อด้วยอีไข่นั่นเพราะว่ารู้ว่าอีพวกนี้มันก็เห็นแก่เงินอยู่อะไรอย่างเงี้ย
จริง เออ อืม
เอออ่ะอีผู้เฒ่าผู้อาวุโสอาจจะยังไม่ได้แบบ อินอะไรกับตรงนั้นมากมายแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็
อือหือ
แพ้ภัยตัวเองอะไรบางอย่างเหมือนกันเออคิดว่าตัวเองเหนือกว่าเขาแต่สุดท้ายแล้วเขา
อือหือ ก็ไม่
ก็เก่งกว่านะทุกคนด้วยกลเม็ดของหลัวเฟิงแหละเออคือจริงๆ
ถูกต้อง ใช่
เขาอาจจะไม่ได้เรียกว่าเก่งกว่าก็ได้แต่ว่าเขามีวิธีอะไรที่มันไม่ประมาทสำหรับตัวเองแล้วกันเนาะที่
อืม ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ
ใช่ที่ทำให้เขาแบบรอดจากจุดๆนั้นมาได้อะไรเงี้ย ส่วนนายน้อยก็สมน้ำหน้า
ก็หัวเราะ
บอกเลยว่าดีแต่ปากจริงๆ
จ้า
ก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรเลยนะทุกคนก็คือแบบ คือ พ่อแม่ก็คงเลี้ยงแบบ feel spoil อะให้แบบ
อืม พูดไปงั้นอะไรอย่างเงี้ย
มีคนนู้นคนนี้มาปกป้องอะไรเงี้ยคือพออยู่ตัวด้วยตัวเองจริงๆก็
เออ ก็ช่วยไปตัวเองไม่ได้
ไม่ได้
นะคะ
แล้วก็ยังปากดีอีก
อืม
ก็น่าจะโดนแดกซะตะกี้นี้น่าจะโดนแดกแน่นอน
ขิดไป
ก็ EP นี้มันเลย
อืม
รู้สึกว่าหลัวเฟิงประเมินสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างได้ดีอย่างแบบอีตอนหนีกับอีมังกร
อืม
เกาะเหล็กอะไรเงี้ย
ก็เก่งอยู่
ก็คือเหมือนกับน้องก็คือรู้ว่าแบบอีตัวนี้มันเป็นยังไงทักษะอะไรยังไงทำให้เขาก็ค่อนข้างที่จะหนีออกมาจากมันได้ดีนะคะทุกคนก็เดี๋ยวไปติดตามกันต่อใน
เอาตัวรอดได้ อืม
EP หน้าเนาะว่าหลัวเฟิงจะ
จะเป็นยังไงจะเจออะไรอีกเอาไปทำอะไร
เอาไข่ ไปที่ศูนย์บัญชาการอะไรนั่นได้ไหมแล้วสองคนที่เขาก็ตามหาไข่เหมือนกันที่เป็นแบบระดับเทพสงครามนั่นน่ะ
อือหือ อืม
จะมาเจอแล้วกลายเป็นทีมเดียวกันได้หรือเปล่าหรือว่าจะได้เทคนิคอะไร ดีๆให้กันไหมนะคะทุกคนก็ติดตามกันต่อใน EP หน้านะคะทุกคนวันนี้พวกเราทั้งสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย